สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำการถอดกระเดื่องวาล์วนะครับเช็ควาล์วรั่วแล้วก็ทำการบดวาล์วนะครับซึ่งมี เอฟ ซี ถามเข้ามาถึงวิธีการถอดนะครับชิ้นส่วนต่างๆของฝาสูบเวฟหนึ่งร้อยสิบ i นะอันดับแรกนะครับให้เราคลายน็อตเบอร์แปด สองตัวตรงนี้ก่อนนั่นนั่นนั่นผิดหูแล้ว <laughs> ตัวพี่น้องอีกแล้วนะครับอ้าวสองตัวตรงนี้นะครับนี่น็อตสองตัวตรงนี้เบอร์แปดนะครับเราต้องทำการคลายน็อตออกมาก่อนนะครับทุกท่านนะอ่าเมื่อเราคลายน็อตเบอร์แปดแล้วนะครับให้เราขยับดูกระเดื่องวาล์วด้วยถ้ากระเดื่องวาล์วขยับไม่ได้ให้คลายน็อตเบอร์แปดออกก่อนนะครับไม่เช่นนั้นเราจะดึงสลักแกนกระเดื่องวาล์วไม่ออกนะทีนี้เรามาสังเกตดูนะครับก่อนที่เราจะถอดวาล์วไอดีกับวาล์วไอเสียมันมีจุดแตกต่างกันอยู่นะอ่าในรุ่นนี้นะครับอาจจะมีตุ่มอ่านี่แยกขึ้นมานะครับสำหรับไอเสียแต่บางรุ่นนะครับหน้าตามันจะเหมือนกันทั้ง ไอ ดี ทั้งไอเสียนะแต่มันก็จะมีวิธีการดูอยู่นะครับทุกท่านนะ เอาละวิธีการถอดสลักแกนกระเดื่องวาล์วก็อย่างที่บอกไปถ้าวาล์วมันยันอยู่ให้คลายน็อตตั้งวาล์วก่อนนะครับแล้วใช้น็อตเบอร์สิบนะครับดึงออกมานะครับสำหรับ อ่าเวฟนะครับตระกูลเวฟหนึ่งร้อยสิบ i ใช้เป็นน็อตเบอร์สิบดึงออกมาเบาๆนะแต่ถ้าเป็นสปาร์คเฟสนะครับมีโอพวกนั้นต้องกระทุ้งออกอย่างแรงเลยนะครับทุกท่านอันนี้กระเดื่องวาล์ว ไอ ดี เมื่อเราถอดออกมาเราก็มาทำการตรวจเช็คลูกปืน roller ด้วยนะครับมันหลวมไหมมันคลอนไหมนะครับแล้วก็อ้าวอันนี้ผมใช้ไขควงเขี่ยออกมาเลยนะเพราะว่าวาล์วไม่ยันนะครับทุกท่านเขี่ยออกมาแบบนี้มันก็ไหลออกมานะครับทุกท่านนี่นะครับสลักแกนกระเดื่องวาล์วบางรุ่นมีสั้นมียาวนะครับ อ่าแต่ในรุ่นนี้นะครับเวฟหนึ่งร้อยสิบ i ตัวนี้เท่ากันทั้งซ้ายและขวาทั้ง ไอ ดี และก็ไอเสียนะส่วนตัวนี้เป็นกระเดื่องวาล์วนะครับของวาล์วไอเสียนั่นเองเด้อเบิ้งดีๆครับพี่น้องเบิ้งดีๆกระเดื่องวาล์วไอดีครับกระเดื่องวาล์วไอเสียนะครับมันมีความแตกต่างกันอยู่ด้านหลังมันแตกต่างกันอยู่นะครับแล้วก็เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาหงายท้องปีนหลังงางขึ้นมาแบบนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นี่แหละนะครับเห็นไหมเนี่ยฝั่งซ้ายมือนะครับมันจะมีตุ่มมีตาติ่งมันไม่กลมนะครับฝั่งขวามือมันกลมนะครับเห็นไหมนี่มันจะมีจุดแตกต่างกันอยู่นะตาตุ่มตาติ่งนะครับที่มันโผล่ขึ้นมาเป็นเดือยโผล่ขึ้นมาตรงนี้ก็คือวาล์วไอเสียเป็นจุดที่ตัวรถกำลังอาจจะมายกจะมาเตะจะมาชนกันนั่นแหละครับพี่น้องนะครับนี่ก็คือจุดแตกต่างนะอย่าใส่ผิดก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะใส่ผิดบางคันก็มีอาการระเบิดตุ้มต้ามออกทางขบูออกทางลิ้นเร่งนะครับทุกท่านนะ อ่าบางรุ่นก็นะครับใส่แล้วนะครับอ่าคันสตาร์ทหนักนะครับใส่ผิดนะอ้าวสำหรับการถอดแคมก็น็อตเบอร์สิบตัวที่ผมชี้บอกเมื่อกี้คลายน็อตเบอร์สิบออกก็กระทุ้งนะครับเอาแคมออกมาได้เลยนะครับทุกท่านนะ เอาละหลังจากที่เราทำการถอดกระเดื่องวาล์วไปแล้วพี่น้องเอามาเช็ควาล์วเบิงเบิงวาล์ววาล์วหัวบอพี่น้องนะครับ รถคันนี้ขี่ดับคามือเลยนะครับทุกท่านนี่วาล์วไอดีบัวหัวนะครับวาล์วไอดีไม่รั่วเด้อ นะครับวาล์วไอดีบัวหัวครับพี่น้องนะครับส่วนวาล์วไอเสียนี่มาเบิ่งผมว่าบ่พลาดหรอกครับพี่น้องนะครับผมว่าหัวล่ะครับนี่รั่วแน่ๆเลยนะครับนั่นใส่เข้าไปก็เปียกชุ่มโชกชุ่มชื้นไปเลยนะครับอ่าเปียกอิจิเลยล่ะครับพี่น้องนะครับแบบนี้เลยนะครับ วาล์วรั่วรถมันก็ขี่ได้เป็นปกติติดง่ายเป็นปกตินะครับทุกท่านถ้ารั่วแค่นี้นะครับแต่ถ้ารั่วแบบชนิดที่ว่าวาล์วคดวาล์วปิดไม่สนิทมีแสงลอดวาล์วอันนั้นไม่ติดแล้วล่ะนะครับถึงแม้ว่าติดได้ก็เครื่องเดินไม่เรียบเดินเบาไม่ได้นะครับแต่ในเคสแบบนี้รั่วเท่านี้ติดได้ทุกคันนะครับทุกท่านเอาละนะครับวิธีการถอดประกับล็อกวาล์วสปริงวาล์วนะครับเคาะแบบนี้รวดครับพี่น้องเวลาเคาะก็ต้องระวังด้วยประกับล็อกวาล์วหรือว่าเล็บม้าจะกระเด็น หายนะครับทุกท่านให้ระวังด้วยนะเวลาถอดออกมาเบิงแน่เด้อสปริงน่ะ ที่ล่างห้างบนเด้อหรือว่าด้านสีเอาขึ้นด้านบนเด้อจ้า อ้าวต่อไปถอดอีกหนึ่งตัวนะครับไปแบบรวดเร็วจรวดจวดจ้าดไปรวดครับพี่น้องนะครับนี่นะครับถอดแบบนี้เลยนะครับเมื่อเราถอดออกมานะครับเราก็เอาใบวาล์วออกมาได้เลยนะครับเมื่อเราเอาใบวาล์วออกมาเราจะมาสังเกตดูนะครับตรงนี้เลย นะครับเรามาดูกันนะครับว่านี่ใบวาล์วสภาพใบวาล์วมันสกปรกขนาดนี้นะครับแล้วก็ดูจากร่องรอยความสึกหรอนะ ท้องใบวาล์วนะครับท้องใบวาล์วหรือว่า บาวใบวาล์วตรงที่มันสัมผัสกันกับบ่าวาล์วเนี่ยมันมันเป็นท้องรูปตัวยูนะครับมันเป็นท้องรูปตัวยูนั่นหมายความว่า อ่าใบวาล์วมันสึกหรอลงไปแล้วนะครับใบวาล์วมันสึกหรอเยอะแล้วในเคสแบบนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องทำการเปลี่ยนใบวาล์วแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเราบดลงไปอีกนะครับมันจะสึกหรอเยอะกว่าเดิมนะครับทุกท่านนะเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับนี่ใบวาล์วไอดีสวยเลยนั่นหมายความว่ารถคันนี้เพิ่งไปทำเครื่องมานะครับเพิ่งไปทำเครื่องมานะครับเพิ่งเปลี่ยนวาล์วไอดีมาใหม่ๆเลยนะครับนี่นะครับยังไม่มีร่องรอยของการสึกหรอเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ นี่แหละนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเมื่อเทียบใบวาล์วกันระหว่างไอดีกับไอเสียนะอ่าตัวที่สึกหรอกับไม่สึกหรอนะครับทุกท่านนะเอาต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการเอาซีลออกนะครับซีลเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ย เอาเอาดึงแล้วทำไมมันไม่ออกล่ะ นะครับซีลตัวนี้นะจะเป็นซีลที่มากับประเก็นชุดนะครับเป็นอ่าซีลที่มากับประเก็นชุดอย่างดีนะอ่าประเก็นชุดอย่างดีเนี่ยซีลเขาสามารถนำมาใช้ได้อยู่นะครับทุกท่านแต่ถ้าเป็นของประเก็นชุดแบบเอ้าทำไมซีลวาล์วมันไม่เหมือนกันล่ะซ้ายกับขวา เอาไม่บ่คือกันนี่ดีเด้พี่น้องนะครับอันนึงเป็นปอกเหล็กอันนึงเป็นปอกยางมันเอาสูตรได้อีกเนาะนะครับซีลนะครับที่มากับประเก็นชุดแบบดีก็สามารถใช้ได้นะแต่ถ้ามากับประเก็นแบบถูกผมไม่แนะนำนะครับถ้าเป็นซีลซื้อแยกผมแนะนำเป็นซีลแท้ไปเลยนะครับตัวละ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทไปโลดเด้อนะครับ นี่นะครับเราเอาวาล์วไอเสียมาเทียบกันนะครับทุกท่านเอาเราวาล์วไอเสียมาเทียบนะวะนะครับ อ่า ระหว่างนะครับวาล์วไอดีอ่าวาล์วไอเสียนะครับของใหม่กับของเก่านะครับมันย่อมมีความแตกต่างกันชัดเจนนะองศาของใบวาล์วนะครับตัวหนึ่งเป็นเส้นตรงตัวหนึ่งเป็นท้องตัวยูนะครับมันแตกต่างกันอยู่แล้วอ่ากล้องมันไม่โฟกัสนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเว้าไปเว้ามาสมัครน้ำลายความเด่นพี่น้องมื้อนี้จ้าว่าเป็นแนวไหนครับพี่น้องเอาละนะครับนี่นะครับความแตกต่างกันมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับระหว่างใบวาล์วไอดีกับใบวาล์วไอเสียอ่าใบวาล์วไอเสียของใหม่กับของเก่าเด้อนะครับทุกท่านนี่นะครับต่อไปนะครับเมื่อเราเทียบใบวาล์วแล้วนะครับต่อไปผมก็จะพาทุกท่านไปทำการบดวาล์วกันดีกว่านะครับเราต้องทำการบดวาล์วกันสักเล็กน้อยอยู่แล้วนะครับ อ่าในเคสแบบนี้บาวาล์วใบวาล์วอ่าบาวาล์วมันสกปรกอยู่แล้วล่ะ นะครับอ่าเราต้องทำการบดวาล์วแล้วล่ะนะครับวิธีการบดวาล์วของผมนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับทุกท่านผมก็เอาอ่าใบวาล์วนะครับจุ่มน้ำมันก่อนเอาใบวาล์วจุ่มน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็เอามาแตะ นะครับเอามาแตะกากเพชรนะครับในส่วนกากเพชรเนี่ยนะครับผมดูแล้วนะครับบาใบวาล์วเอ้ยไม่ใช่สิ บาวาล์วนะครับบาวาล์วไม่เป็นตามดนะครับบาวาล์วไม่เป็นตามดแสดงว่ารถคันนี้เพิ่งทำเครื่องมาใหม่ๆนะบาวาล์วเขาเพิ่งบดมาได้แล้วล่ะ ผมก็เลยนะครับทำการบดแบบละเอียดเลยนะครับไม่ได้ใช้กากเพชรแบบหยาบนะครับผมบดละเอียดเลยนะครับทุกท่านนะอ่าเพราะว่าบ่ามันไม่เป็นตามดนะครับทุกท่าน ก็บดไม่นานครับถ้าบ่าไม่เป็นตามดเพียงแค่บดทำความสะอาดนะครับขัดเอาคราบเขม่าออกแค่นั้นเองนะครับทุกท่านนี่นะครับผมจะใช้สว่านเป็นตัวปั่นแบบนี้โลดเดอร์นะครับเอาสว่านปั่นเอาโลดครับพี่น้องนะครับ ก็นะครับปั่นเอาแป๊บเดียวนะครับวันนี้นะครับผมอาจจะตัดภาพมาส่วนหนึ่งนะครับไม่ได้บดให้ดูทั้งหมดเลยนะครับผมบดอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนี่แหละนะครับแต่ถ้าเราบดไปวาล์วร้อนเราต้องพักก่อนนะเดี๋ยวบาวาล์วก้านวาล์วจะสึกหรอนะครับทุกท่านนะเอาละเมื่อเราทำการบดวาล์วไปแล้วนะครับล้างเสร็จสับเรียบร้อยเราก็มาทำการ test วาล์วนะอันนี้เทน้ำมันลงไปให้เบิ่งเลยเด้อนะครับสำหรับวาล์วไอเสียนะทีนี้ผมก็จะเอานะครับลมเป่าออกนะครับให้มันแห้งก่อนนะครับทุกท่าน เอาลมเป่าออกให้มันแห้งก่อนนะอันนี้ไม่ได้ตัดภาพนะครับเดี๋ยวจะหาว่า อ่าผมไม่เทน้ำมันลงไปนะ อ่าเดี๋ยวหาว่าไม่มีน้ำมันนะครับข้างในมีน้ำมันนะครับทุกท่านนี่นะครับเทสให้ดูอันนี้ผมเป่าเป่าให้มันแห้งก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า อ่าวาล์วของเราเนี่ยนะครับ มีน้ำมันนะครับแล้วก็ บดไปแล้วนะครับวาล์วมันไม่รั่วนะครับนี่นะครับถ้าวาล์วมันรั่วมันจะเปียกเยิ้มออกมาเลยนะครับมันจะเมียกอิจิออกมาโลดแหละครับพี่น้องนะครับนี่อันนี้ไม่มีไอน้ำมันออกมาที่บ่าวาล์วใบวาล์วนะครับทุกท่านนะอันดับต่อไปนะครับก็คงต้องเป็นการ test ฝั่ง ไอ ดี บ้างนะครับนี่อันนี้มีน้ำมันนะเทออกให้ดูเลยนะครับนี่ไม่ได้ทำคลิปมาหลอกนะเออนะครับ ไอ ดี เนี่ยนะครับในขั้นตอนของการถอดนะครับก่อนที่เราจะถอดน่ะ มันไม่รั่วนะครับ แต่ถ้าเราถอดออกมาส่วนมากมันมักจะรั่วนะครับ อันนี้บดไปแล้วนิดนึงนะครับบดนิดนึงเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่รั่วผมก็บดแค่ทำความสะอาดแค่นั้นเองนะครับอ่าแต่ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นไปพร้อมๆผมนี่แหละอ่าวันนี้ขออภัยด้วยพูดตะกุกตะกักนะครับ อ่าเห็นไหมวาล์วมันรั่วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับวาล์วรั่วมันก็จะเยิ้มเปียกออกมาเป็นคราบดำๆออกมาแบบนี้นะครับ ทุกท่านนะอันนี้เป่าแล้วหายนะครับ แล้วก็มันก็เยิ้มออกมาแบบนี้เขาเรียกว่าวาล์วรั่วนะครับ ทุกท่านเอาละนะครับ ผมต้องทำการบดอีกรอบหนึ่งนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาประกอบวาล์วกันครับ